โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรา มีตากล้องมาละ มีตากล้องจำเป็นมาถ่ายให้เราเดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามารีวิวรถบัสสองชั้น เขตบางเลนนะครับ นะฮะ รถคันที่อยู่ด้านหลังเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูเลย วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่กรุงเทพนะครับก็เลยเข้ามาถ่ายรถบัสสองชั้น ใหม่กิ๊กเลยนะครับคันนี้ นะฮะ อยู่ที่บางเลนนะครับสถานที่ตั้งทางออกไปที่จะไปทะลุไปทางสุพรรณได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังขยับรถเพราะว่า มาจากอู่พี่บอยนะครับ แนะนำกันก่อนคันนี้เป็นสแกนเนียห้างนะครับสี่ร้อยยี่สิบแรงม้า โซนหน้าล้อนี่คือจะเป็นปีกนกนะฮะปีกนกแปดล้อสองชั้นนะครับผม ให้กำลังมาสี่ร้อยยี่สิบแรงม้าแรงมากมาดูใกล้ๆมามาดูใกล้ๆมานะครับ เดี๋ยวเราพาชมดูภายนอกกันก่อนนะฮะเนี่ยครับรถเพิ่งมาถึงเลยนะครับ ตามสบายครับตามสบาย สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราพามาชมภายนอกมาดูมาดูเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงสวยงาม ทรงเนี้ยถือว่าเป็นทรงที่ยอดฮิตของรถบัสสองชั้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือใครก็ช่างเนี่ยตอนนี้เป็นทรงที่กำลังฮิตที่กำลังต่อไม่ว่าจะแปลงทรงหรือต่อใหม่ทรงนี้ฮิตมากนะครับ สวยมากเลยนะครับวิดีโอนี้นะฮะใครที่จะเหมารถหรือว่าเถ้าแก่ เอฟ ซี ที่จะดูเนี่ยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังมาเดินมาเลยครับเดินมาเลย นี่สวยมากลายลายเหมือนกับรถ คือลายนี้ก็เป็นลายที่กำลังฮิตนะครับลายนี้สวยมาก คือคือแบรนด์ของสแกนเนียนี่คือเขาจะเป็นแบรนด์นี้อยู่แล้วครับเป็นรูปนกนะฮะเป็นรูปนกแล้วก็ตอนนี้คือกำลังฮิตเลยก็คือเป็นลายที่แบบแบบ ไม่ใช่แบบมีลายเยอะนะฮะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะลวดลายในการชอบรถดูข้างนะครับดูข้างเห็นไหมครับ สวยงามมากรถคันนี้ใหม่เลย ต่อใหม่ทำใหม่หมดเลยนะครับ นะฮะวันนี้เรามีตากล้องแล้วใช้ใช้มือใช้คนถือกล้องนะฮะ นะฮะแผ่นไปที่รถเลยครับแผ่นไปที่รถเลยดูซิปดูท้าย นี่โอ้โห ใส่ธงมานะเนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องมีธงเข้ามาเป็นอุปกรณ์แต่งเสริมนะฮะเพื่อมุมมองที่สวยงาม ท้ายนี่ก็เป็นท้ายที่กำลังฮิตเลยนะฮะท้ายตรงนี้ แต่แล้วแต่คนชอบนะพูดถึงไฟท้ายเนี่ยก็จะมีสองก้อนเนาะฝั่งละสองก้อน นะครับ นี่ก็ถือเป็นท้ายรุ่นใหม่เลยนะครับ ที่กำลัง เป็นปัจจุบันเลยนะฮะ คือท้ายตัวเนี้ย ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยเหมือนเป็นอ่าเป็นเป็นกระจังหน้าของหัวลากของ Scania ตัวตัวล่าสุดนะในสายรถบรรทุกนะฮะยกตรงตรงนี้มาเลยนะยกโซนตรงเนี้ยตรงที่เป็นคำว่า Scania ครับยกตรงนี้มา ก็มาดัดแปลงคิดค้นโดยช่างคนไทย แล้วก็ดึงยาวตรงให้มันเข้ากับให้มันเข้ารูป กับท้ายรถบัสนะครับ นะฮะชื่อแบรนด์ โชคธนาคิมนะฮะ นี่เป็นชื่อแบรนด์นะฮะใส่นะฮะแล้วก็มีสปอยเลอร์ข้างบนนะครับ ท้ายดูใหญ่สูง จากภาพนี่คันนี้ก็ สี่เมตรยี่สิบนะครับสูงสี่เมตรยี่สิบนะฮะ ภายใน แน่นอนนะรถใหม่ มามาดูถัดทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะฮะอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์เราไม่ต้องคงไม่ต้องถ่ายเพราะว่า Scania ทำไปหลายคลิปแล้วเพื่อนๆถ้าใครอยากดูรูปรูปเครื่องตัว สี่ร้อยยี่สิบ ก็ลอง ลองไปหาดูนะครับลองไปค้นดูในช่องอาร์มนี่แหละครับมีอยู่ เดี๋ยวเราจะพาดูรีวิวภายนอกแล้วก็ภายในแล้วกันนะครับ นะมาเรื่อยๆเลย นี่ล้อนี่ก็ใส่เป็น ชุดอ่า เขาเรียกอะไรนะผมลืมชื่อละ อ่า ไม่ใช่โครเมียมอะไรนะ ล้อเลดอะผมลืมชื่ออะอยู่ๆมันก็ลืมไปเลยนะฮะ นี่ฝาของแท้เลย สวยนะครับ มาเรามาดูเรื่อยๆเลย ใส่ใหม่หมดเลยอันนี้ก็เป็นตัวประตูฉุกเฉินนะแบบเป็นตัวแบบ อ่าเปิดจากข้างนอกนะให้มันแบบ เป็น safety ของรถนะครับ นะครับมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมาดูมุมกว้างตากล้องมามุมนี้นะครับ ตากล้องของเรา คือปกติเวลามาถ่ายรถเราก็จะเอามือถ่ายด้วยตัวเองนะฮะ อันนี้มีตากล้องมาด้วยนะฮะ สวยมากเลย เนี่ยครับตัวนี้เป็นดิสเบรกนะปีกนกดิสเบรก การทรงตัวการเข้าโค้งนี่ดีมาก ไป มาเดินมาเลยเดินมาเลย เนี่ยอาร์มถึงบอกว่าสมัยนี้นี่ คือจริงๆมันเป็นเสน่ห์ของรถบัสเวลาเราจะไปเหมาทุกคนดูไปที่ลำโพงข้างหน้า ทุกคนจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไม รถบัสต้องมีลำโพงคือมีในรถไม่พอแล้วยังต้องมีข้างหน้าอีกด้วยใช่ไหมครับนะฮะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือต้องต้องเข้าใจนิสัยคนไทยก่อนนะครับเราต้องพูดนิสัยคนไทยก่อนก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเราเหมารถท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่มันขาดไม่ได้เลยนะฮะในส่วนนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องเสียงชุดนอกนะครับถามว่ามีมีไว้ทำไม เช่นคุณจะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้อะไรพูดถึงเรื่องอ่ารถแห่ใช่ไหมครับอันนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เวลาเราเหมารถมันก็จะเป็น สีสันนะสีสันเวลาเราเหมารถไปผ้าป่านะครับไป งานต่างๆงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงชุดนอกที่ เขาเรียก เป็นของแถมสำหรับเวลาใครเหมารถแต่ว่ารถบัสสองชั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้ง เครื่องเสียงภายในภายนอกอันนี้ก็แล้วแต่รถนะก็แล้วแต่ลูกค้าที่ เวลาคุณไปดูรถแล้วคุณจะเหมาแล้วแต่ความต้องการ แล้วแต่เราจะใช้รถแบบไหนนะครับ แต่อันนี้คือก็คือ เป็นแบบสายเน้นเครื่องเสียงนะนี่พลาดไม่ได้เลยนะถ้าเกิดใครจะไปผ้าป่างานโซนอีสานหรือว่า เหมาแบบเน้นสายโรงงานนะครับสายแบบนะตั้งใจเป็นแดนเต็มที่ อันนี้แค่ภายนอกนะครับมา ประตูหน้าเปิดแล้วมาดูเลยครับ เรามาดูภายในว่าถ้าเราเหมาคันนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ รถใหม่เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ นะฮะเพิ่งทำเสร็จเลย ใหม่กิ๊กเลยนะครับดูเพื่อนๆบันไดอะไรเนี่ย สวยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในเดี๋ยวให้ เฮียแกเปิดไฟให้ดูนะครับว่าใหม่ยังไงนี่เบาะใหม่ด้วยนะใหม่หมดเลย เย็นเฉียบ มาครับเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนถอดรองเท้าด้วยนะครับตากล้อง <laughs> ถอดเลยนะครับ ทุกคนเดินขึ้นมาคืออาร์มจะอาร์มเอางี้เดี๋ยวอาร์มจำลองตัวเองเป็นลูกค้าเลยละกันว่า belt สามจุดมันคาดยังไงวันนี้มีตากล้องมาแล้วเดี๋ยวมาดู belt สามจุดนะฮะ เดี๋ยวสมมติว่าอาร์มเป็นลูกค้ามาเหมารถแล้วอาร์มจะนั่งเบาะนี้เลยกันละกันนะครับนะนี่เรารีวิวให้ดูเต็มที่ คือปัจจุบันเนี่ย belt เนี่ยมันจะเป็นแค่คาดคาดเอวเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ ความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการตลาดนะครับเดี๋ยวนี้ belt สามจุดมาแรงมากนะฮะเนี่ยมันจะเหมือนรถรถเก๋งรถกระบะเลยครับเพื่อนๆดูสินะฮะคาดมาอย่างเงี้ยดูนะเพื่อนๆแล้วก็เข้าปุ๊บเนี่ย เออนะฮะ เราก็จะได้อารมณ์แบบ เหมือนเรานั่งรถ ส่วนตัว นะครับแล้วก็จะมีที่รองน่องด้วยนะครับดู นี่ เอนเบาะ เนี่ยครับเท้าแขน สบายเลยโอเคนะครับเพื่อน ดูดีนะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย นะฮะ นี่มารีวิวนี่รู้สึกว่า อยากเหมาเลยนะครับ <laughs> ตัวเองก็มีรถนะแต่เราอยากเหมารถคนอื่น นะครับ ไป ตัวเบาะตัวนี้ เป็นเบาะรุ่นใหม่ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เบาะนวดไฟฟ้าแต่ว่าตัวเบาะตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าถุงถุงลมนะฮะ เวลาเรานั่งหลังเนี่ยมันจะไม่ปวดนะฮะมันจะลองลองหลังๆพอดีนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะแบบทำให้เรานั่งระยะทางไกลๆเนี่ยมันรู้สึกแบบ มีมีลมตรงเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆนะฮะนิ่งดีนะครับ ไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของเบาะส่วนที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็มีทุกที่นั่งเนี่ยครับ จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นี่นะครับโอเคมา ถัดมาดูงานภายใน ต้องบอกก่อนให้เครดิตอู่หน่อยว่าอู่นี้ทำมาจากอู่บอยนะ อู่บอยจัดหนัก นะฮะที่บ้านโป่ง ตรงนี้เป็นหลังคาที่เพื่อนๆดูสิ แสงสีอลังการมากงานมากเลยนะ จัดหนักเลย ผ้าม่านใหม่ มีราวสแตนเลสไว้ห้อยชุด สูทเอาไว้ห้อยถุงขนมไว้ห้อยถุงลูกชิ้นนะฮะ <laughs> อันนี้พูดถึงตัวเองนะ <laughs> ใช่ไหมเวลาเราไปรับงานนะห้อยถุงลูกชิ้นห้อยนู่นห้อยนี่นะก็ว่ากันไป นะฮะ ถัดมาตรงกลางโซนรถนะครับเรามาเข้ามาดูใกล้ตากล้องตรงนี้จะมีลำโพงเลยนะ นี่ มุมนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมแบบ มุมโยกอะนะฮะแต่โยกต้องระวังนะครับเพราะตรงนี้เป็นมุมของบันไดให้ระวัง เรามาดูเรื่อยๆเลยฮะ ผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบความสูงของรถเนี่ยทำให้แบบดูโล่งนะครับไม่อึดอัดเลยนะฮะสูงมาก มองไปทางไหนก็มีแต่ลำโพง มีแต่ไฟเทค เน้นเครื่องเสียงมาก นะฮะส่วนด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นเบาะคู่สอง สองคู่นะครับวางอยู่คู่นี้เลย นะฮะทำให้เรานั่งสบายนะฮะนี่ฮะ นั่งสบายแบบนี้เลยนะฮะ โหแอร์ <laughs> แอร์เย็นมาก อาร์มการันตีแอร์เย็นนะครับคันนี้ เพื่อนๆดูไฟดาวไลท์ข้างบนสินี่หันดูข้างบนฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่ลมแรงมากดูดูผมดูผมดูผม ดูผม <laughs> แรงแรงจริง นะฮะไป ไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากัน แต่ละเบาะแต่ละเบาะก็จะมีที่ห้อยนะฮะ เนี่ยฮะเวลาเรา อันนี้เป็นถุงขยะนะ ผมเริ่มไปก๊อปปี้ผมบอกตามตรงรถอีสานก็เริ่มทำเอาถุงเนี่ยคือเวลาลูกค้า อ่านั่งปุ๊บขยงขยะนะอย่าไปทิ้งบนรถนะครับมันเปื้อนนะฮะเราต้องเหมารถเราต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ ใส่ขยะปุ๊บเราก็นะฮะ ห้อยไปอย่างนี้นะครับนี่ ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะฮะ โอเคนะฮะ <laughs> ยับหน่อยนะครับ <laughs> ยับหน่อยโอเคมา ทีวีก็จะมีอยู่สองเครื่องนะฮะร้องคาราโอเกะเต้นก็ว่ากันไปนะครับ โล่งดีนะเพื่อนมาเรามาดูทีเด็ดชั้นล่างกันมามา ถ้าเราเดินจากหลังมาหน้าเนี่ยบันไดก็จะวนทางด้านซ้ายนะครับ โค้งสวย เห็นไหมครับ อันนี้คือโต๊ะอะไรครับเนี่ยนี่คือโต๊ะอะไร ฮะ นี่คือโต๊ะที่ประชุมกันครับนี่คือโต๊ะประชุมงานนะฮะ นะครับนี่ก็จะเป็นโซฟาทางด้านหลังนะครับนี่นี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างแล้วนะเราอยู่ชั้นล่างอันนี้ก็จะเป็นแอร์บ้านนะครับ แอร์บ้านเอาไว้นอนนะครับเอาไว้นอนของคนขับ ตรงนี้เนี่ยจากสายตาอาม่าน่าจะหนึ่ง สอง สามน่าจะนั่งได้หกคน ตรงนี้หกคนแล้วก็มีโต๊ะไว้ทำกิจกรรมพูดคุยมองหน้ากันนะฮะ ปรับความเข้าใจมุมนี้เป็นโต๊ะปรับความเข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็โล่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีช่องว่างโล่งตรงนี้ไม่เตี้ยไม่อึดอัด มีที่ชาร์จแบตให้ทุกจุดนะครับ นะฮะมี Type C มี ยู เอส บี นะฮะตามรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับ นะครับ เยี่ยมมากเลย ไปกันต่อเลยครับอย่างรวดเร็ว ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูหนีไฟนะเกิดเหตุฉุกเฉิน แน่นแน่นหนามาก อันนี้ไปก็เป็นถังนะดับไฟนะฮะ เป็นเรื่องของความปลอดภัย ถัดมามุมนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ โล่งเว้ย ก็ห้องน้ำ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำดู เยี่ยมมากเลยครับ นี่ นี่ผมลองเข้าดูซิดูสมมติสมมติสมมติ สมมติผมมาทำธุระส่วนตัวเป็นยังไงเพื่อน นะ มันก็จะแบบ โยกบ้าง โอเคนี่มีอ่างล้างมือด้วยนะ อ่างล้างมือด้วยนะ เยี่ยมเหมือนบ้านเลยอะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ห้องน้ำบนรถบัสนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่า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 จัดหนักนะฮะเอาเบาๆพอ นะฮะจัดหนักแล้วเดี๋ยว เดือดร้อนกันทั้งรถนะครับ ถัดมามุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องชากาแฟนะฮะอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำแข็ง วางพวกเครื่องดงเครื่องดื่มนะครับ นะฮะ โอ้งานดีมากเลย โอ้สูงจริงอ่ะเพื่อนๆ นี่พูดถึงเรานั่งรถบัสสองชั้นในเราไปท่องเที่ยวระยะทางไกลๆไปเชียงใหม่เอ่ยไปใต้เอ่ยนะฮะ การนั่งรถที่มีเครื่องเสียงมีสิ่งอำนวยความสะดวกนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมมองว่างั้นนะถ้าจะนั่งแล้วแบบไม่ร้องพงร้องเพลงกันก็ยังไงยังไงอยู่ ก็คือชั้นล่างเนี่ยว่ากันด้วยเป็นโต๊ะเป็นชั้นที่พูดง่ายๆคือเอาไว้สังสรรค์นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นมีโต๊ะนะฮะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหมือนกันสองฝั่งเลยนะครับ ก็วางข้าววางแก้วกาแฟก็ได้นะฮะและที่สำคัญก็คือจะมี นะครับค้อนทุบกระจก ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเอาไว้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนะฮะมันจะมีเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับหลักการเพื่อนๆแล้วก็อย่างนี้นะฮะแล้วก็เปาะไปเลยนะครับมันก็จะล้าวพอล้าวปุ๊บเปาะไปปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถกระแทกตัวเราออกจากตัวรถได้ในกรณีฉุกเฉินนะ ไม่ใช่ว่ารถวิ่งอยู่แล้วไปเคาะของเขาเล่น มือบอลไม่เอานะครับ ไม่เอานะ และอีกด้านหนึ่งอาร์มแนะนำก่อนเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นอีกด้านหนึ่งนะมันจะเป็นคมมีดนะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ตัด เอาไว้แบบตัดสายผ้าตัดอะไรก็ได้ที่เราจะใช้นะฮะ เป็นมีดในตัวเห็นไหมมันจะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้เอาไว้ทุบกระจกเป็นเหลี่ยมนะครับ เนี่ยมีอยู่สองฝั่งตัวนี้สำคัญมาก นะฮะ ก็ ความปลอดภัยก็เป็นไปตาม กรมขนส่งกฎหมายที่ที่ตั้งไว้นะครับ เนี่ยก็จะบอกเห็นไหมจะมีป้ายบอก ทางฉุกเฉินกระจกทุบแตกทุบทุบแตกเลย นะครับ มา ถัดไปก็จะประมาณนี้ครับชั้นล่าง ก็จะเป็นเบาะชั้นล่างเนี่ย ส่วนโซนที่อาร์มนั่งอยู่เนี่ย จะเป็นเบาะ สี่คู่แปดตัว แปด ด้านหลังอีกหกก็เป็นสิบสี่ถูกไหมครับ ชั้นชั้นล่างเรานั่งได้ประมาณสิบสี่คน แต่ว่าโดยปกติแล้วรถบัสสองชั้นเนี่ย ก็ไม่เกินห้าสิบนะฮะ ก็จะไม่เกินนี้ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้ตู้เครื่องอะไรนะ เขาเรียกว่าซับ ซับเครื่องเสียงนะ ไม่ใช่ซับไตเติล มา ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อน ก็ ใครที่อยากจะเหมารถคันนี้ที่อาร์มรีวิวก็มาเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง ตามขึ้นมาเลยครับ ใครที่อยากจะเหมารถบัสสองชั้นคันนี้นะเดี๋ยวอาร์มทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อาร์มการันตีว่ารถใหม่ เจ้าของขับเองบริการเองนะครับ อันนี้ไว้ใจได้เลยนะฮะความปลอดภัยสูง นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ สวยมากเพื่อนๆอู่ต่อก็ต่อมาดีนะ งานดีด้วย อะไรใหม่หมดเลย รถต่อมายังไม่ถึง ยังไม่ถึงปีอ่ะยังครับ มาดูมุมมองของคนขับมาเดี๋ยวอันนี้ขอถือกล้องเองนะครับ นะฮะ ถัดมามุมมองของคนขับนี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ เป็นห้องควบคุม การขับขี่นะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเอ่ย แอร์นะแอร์อยู่มุมนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเกียร์ออปติคูดนะครับคันนี้ นะฮะระบบไฟต่างๆนานา ก็ถือว่าสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก mix ควบคุมไมค์เพลงแยกเสียงนะฮะ การเปิดเสียงชุดนอกนะฮะก็ถือว่าสวยนะครับ นะฮะและที่สำคัญก็ เดี๋ยวนี้ก็จะมีกล้องนะฮะรถก็มุมนี้จะเป็นมุมกล้องวงจรนะฮะ แต่ไม่รู้กล้องวงจรปิดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองเป็นกล้องเอาไว้ อ่าดูนะ ก็คือไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะครับเอาไว้ดูแบบพฤติกรรมลูกค้ามีการทำลายข้าวของไหมหรือว่า อ่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่านะครับ นะ สมัยนี้ต้องมีกล้องนะครับเพราะว่าทำอะไรเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ว่ากันด้วยหลักฐานนะฮะว่ากันด้วยหลักฐาน โอเคไป ก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะประมาณนี้ โอเคครับ พี่ต้องอุตส่าห์สตาร์ทรถเปิดแอร์ให้นะครับสุดยอดมากเย็นฉ่ำไปเลยแอร์ นะฮะ สวยสวยเพื่อนๆดูหน้าสิเรายังไม่ได้รีวิวรีวิวหน้าข้างหน้ามีบาซูก้าสองตัวแล้วก็ใส่หวอด้วยนะ ใส่หวอด้วย สวยงามมากเลยครับมีไฟ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่จริงถ้าเปิดตอนกลางคืนจะสวยมากนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆคงได้เห็นตาม ตามท้องที่ไปนู่นไปนี่นะครับไฟนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวฝากไว้หน่อยฝากพิจารณานะใครจะเหมารถนะโซนกรุงเทพ แถวแถวเนี้ย กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรี สมุทรปราการนะฮะหรือว่าเขตไหนก็แล้วแต่ลองโทรมาหาเบอร์เบอร์เจ้าของได้เดี๋ยวอำขึ้นไว้ให้ บอกว่าต้องการรถสเปคแบบนี้นะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลย มาเดี๋ยวเรามาปิดคลิปทางด้านนี้กันครับ ก็สรุปแล้วนะฮะรถคันนี้นะฮะจอดอยู่ที่บางเลนนะครับก็อยู่ฝั่ง นนทบุรีบางใหญ่บางเลนติดมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นรถที่อาร์มเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถบัสสองชั้นอยู่นะฮะรถคันนี้นี่อาร์มว่าลองพิจารณาลองดูนะครับลองโทรสอบถามราคา มาขอดูรถ มาขอนั่งเปิดแอร์เช็คเครื่องเสียงนะฮะรับประกันว่า ไม่ผิดหวังมาเรามาดูชื่อเจ้าของรถอีกทีหนึ่ง นะฮะโชคชนาคิมนะฮะชัวร์แน่นอนอาร์มการันตี เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาร์มจะ อาร์มจะไปศูนย์สแกนเนียนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูรถบัส สแกนเนียห้างตัวป้ายแดงเนาะยูโรห้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ลายสวยมาก โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้อาร์มฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะ วายละดูโฆษณาหน่อยช่วงนี้ เหมือน เหมือนช่องเขาไม่ค่อยจ่ายตังค์ผมเลยไงก็ไม่รู้นะ หาตังค่าน้ำมันมามาไลฟ์ YouTube ให้เพื่อนๆดูนี่แหละครับ โอเคครับดูโฆษณาแล้วก็ มีความคิดเห็นยังไง ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า